มื้อบุญบั้งไฟ บ่ลืมดอกอ้ายริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ่ ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ล่มคือหนองหานใหญ่ แต่กะเฮ็ดคือเว้าบ่ได้ ผาแดงนางไอ่ขาดใยสายแน่น คิดฮอดผาแดง นางไอ่ฮักแฮงแต่สุดทางฝัน อีกจักชาติก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถ้วยพญาแถน ว่านางไอ่ยังมั่นยังแก่น รอผูกสายแน่นผาแดงของน้อง อีกจักชาติกะสิคอยสิคอง ฮักบ่เปลี่ยนแปลง ผาแดงของน้อง